เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเกม Subnautica Below Zero นะครับนะอ่า part นี้ก็ต่อจาก part ที่แล้วนะครับที่ผมจะสร้างไอ้นี่นะครับมาผมขอ mark ไว้หน่อยแล้วกันนะเอออย่าเพิ่งเพิ่งบ่นว่าบังกันนะนะไม่ใช่แขกแห่ตลกผมไป mark ไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะได้มาถูกทางนะครับทีหลังไปอือแก้ไขชื่อเป็นอะไรวะลึก <laughs> ลึกไทเทเนียมอีกแล้วเบื่อเฮ้ยเฮ้ยโอ
Passing one hundred meters.
้
Oxygen efficiency decreased.
jump scare เหรอไปไหนฮะไปไหนอ๋อนี่มึงไม่ตายกูไม่หลับนะเอามาดิมาดิเออเออสับรัวๆครับสับรัวๆผมไม่ไหวกับมันละ
Thirty seconds.
เอาปะล่ะหือไปไหนไปไหนอืมเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะไอสัตว์เผลอไม่ได้เฮ้ยได้ silver แล้วครับตอนนี้เทียนเอา copper copper ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับไอที่เหมือนจะเป็น silver น่าจะเป็นอันดำนี้อ่ามันมีโอกาสเป็นนะครับโอ้ไอ้นี้มึงยังไม่หมดอีกเหรือปล่อยไว้อย่างนี้แล้วกันรำคาญเยอะเกินไปละอันนี้อะไร Propulsion Cannon ไอ้ปืนหยุดเวลาเหมือนภาคแรกไหมน่าจะใช่นะครับมึงกูถามใครวะนี่ silver เถอะไม่ได้แล้วครับอ่าเป็นว่าตอนนี้เราได้ของทำ repeater แล้ว
Thirty seconds.
ก่อนอื่นแวะเอามันก่อนไอ้ปืนโอ้โห
New blueprint acquired.
ได้บูปีนใหม่ครับอันนี้ทุบไม่ได้
Oxygen.
แอบเหมือนเหมือนทุบได้อะดูดิเฮ้ยลืมลืมลืมเชี่ยไม่นะไม่นะทุกคนผมตายผมแตกแม่อุตส่าห์ได้ของอ่ะโอ้โหไปหมดเลยครับโอ้โหกูจะร้องไห้ครับน่าจะตรงนั้นแหละน่าจะน่าจะแถวแถวแถวนั้นต้องมีกลับไปเก็บของอีกไหมนะไม่นะมันตรงไหนเนี่ยผมจำไม่ได้ผมตายตรงไหนมึงเงาเหรอจุกครับจุกจุกอ่าไม่ได้แดกโง่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เฮ้ยอันนี้อะไรสแกนได้เหรอเฮ้ยนี่ไงครับ เรือดำน้ำ นี้ที่เอาไปสร้างเรือดำน้ำ รีบขึ้นครับ แม่งจะตายห่าเหมือนเมื่อกี้อีก เฮ้ยทุกคนตรงนี้มันคุ้นๆว่ะไม่ใช่ตรงที่ผมมาไหมโอ้น่าจะใช่แหละกล่องเปิดไปขนาดนี้ต้องใช่ ของกูเอาคืนมามึงอยู่ไหนเนี่ย แม่งตายแล้วน่าจะ mark อยู่ไม่ให้เราด้วยโอ้ยเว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 ้ยโอ้โห งำไปทีนึงครับ ไม่ได้กูด อันนี้ตัวอะไรอีกเนี่ย กัดกูไหมเนี่ย ไม่น่านะไม่น่า กระเบนอาร์กติก <laughs> โน หนูตั้งชื่อ เออไม่เอาก็ได้ว่าหาใหม่ก็ได้ครับท่านผู้ชม แต่เราต้องหา silver อีกสองอันซึ่งมัน เป็นอะไรที่ impossible มาก
Passing one hundred meters.
เออได้แล้วครับ
Oxygen efficiency decreased.
นี่มันตะกั่วนี่หว่า เออว่ะ เฮ้ย copper นี่ไงที่สร้างเรือดำน้ำได้แล้วครับ นี่ก็ปืน
New blueprint acquired.
เซลล์พลังงาน What มึงไม่กลัวไม่ได้แดกกูเหรอไอ้สัตว์เชี่ยนี่ นี่ ซอฟซอฟอืม
Thirty seconds.
เฮ้ยอันนั้นเรืองแสงอะไรวะนะ รีบขึ้นครับรีบขึ้น โดนงับหัวอีก อุ้ยโอ้โอ้บินบินบิน ไปไปไปอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ผมแค่มาเอาของครับพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราก็ไม่เคยทำอะไรกันนะ อืม เก็บไปด้วยดีกว่าครับขี้เกียจลงมาเอาใหม่เออขอให้เป็น silver เถอะ ไอ้ตะกั่วไอสัตว์ไม่ใช่ นี่ก็ copper อีกแล้ว งั้นคลิปนี้ไม่มีอะไรครับฟาร์มอย่างเดียว <laughs> คิดอะไรไม่ออกจริงๆแล้วครับนะที่สร้างบ้านก็มันย้ายที่อีก
Passing two hundred meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
สองร้อยแล้วเวรกรรม โอ้ยังลงไปได้อีกเนี่ยดูครับโอ้โห เอ้ยผมอยากลงไปว่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะ mark ยังไงดี ผมจะ mark ยังไงดีครับ เออมันก็ตามกูจัง เนาะ
Thirty seconds.
ด้านล่างไม่มีปลาให้กินเหรอ ไม่นั่นตัวอะไรอ่ะ อ๋อ pepper แหม ผมจำไม่ได้อยู่ดีแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวมามั่วมามั่วๆเอาแล้วกัน นะ part part หลังๆครับ นะเดี๋ยวผมพามาสำรวจครับตรงนี้ หา silver อีกอันหนึ่งว่ะไอ้แร่เงินน่ะต้องหาอีกอันหนึ่ง งั้นวันนี้ไม่ได้ repeater แน่นอนเราก็จะไม่ได้สำรวจด้านล่างด้วยครับว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็โหกอย่างเดียวเลยมีแต่จะแดกกู ถ้าผมโดนกัดอีกสักทีนึงน่าน่าจะไปหวันละเฮ้ยอันนี้ใช่ไหมไม่ใช่โอ้ หายากจังวะ เฮ้ยอันนี้อันนี้ก้อนนี้ก้อนนี้โอ้ไม่ใช่ตะกัวไอเวน เฮ้ยตรงนี้ผมมายังวะ เฮ้ยไม่นี่ เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงครับท่านผู้ชม ที่สร้างบ้านไอ้เหี้ย ว้าว หน้าต่าง โอ้ เดี๋ยวว่าไป part หน้าแล้วกันนะวันนี้ได้ที่สร้างบ้านก็ดีแล้วครับเอาไปไม่ว่า repeater ไป part หน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ